สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี วันเฮครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ หลังจากที่ปล่อยคลิปนั้นเมื่อสี่วันที่แล้วนะคะเด้อที่ว่าทำไมถึงรวยภาคหนึ่ง ทำไมถึงรวย
<laughs> ตั้งชื่อให้เขาด่าเขาเนาะคลิปเนาะ
<laughs> ตั้งซื้อเวอร์เวอร์ไว้ค่ะ เพราะว่า บ่ได้รวย บอกอีกเทื่อนะคะ ไม่ได้รวย แค่มีอาชีพทำมาหาเลี้ยงครอบครัวได้นะคะนะ พอมีพอกิน พอเลี้ยงครอบครัวเจ้าของได้ เนาะ แต่ทีนี้ก็สิมาเว้าต่อหลังจากนั้น ที่ว่าเป็นหยังจังจังกลับมาบ้าน แล้วก็มันมีภาคไอ้ไอ้นี่อ่ะครั้งที่สี่ลืมไปว่าเจอมาอีกรอบที่สี่เพราะว่าเป็นคนขี้ลืมลืมง่าย ก็สิมาต่อต่อตอนนั้นเนาะค่ะเนาะ ว่า เอ่อที่ตัดสินใจมาอยู่บ้านบ้านน้าแกมาอยู่อุบลเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเจ้าของคิดว่าเจอมรสุมไปสามรอบนั้นน่ะ เขาต้องคิดเพื่อไว้ในอนาคตแล้วว่า สิต้องมีมีบ้านเลยเด้ค่ะเพราะว่ามันนั่งคิดแล้วว่าเกิดว่ามันเป็นอีกรอบนึงน่ะถ้ารอบนี้เขาบ่ฟื้นหรือว่าเขาบ่สามารถที่สิฟื้นโตได้เขาสิเฮ็ดจั่งใด เขาต้องมีบ้าน เพื่อว่าถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้จริงๆก็ยังมีบ้านไว้ซุกหัวนอนนะคะ ก็เลยไปปรึกษากับลูกค้าเพิ่นก็แนะนำว่าให้กู้มาเฮ็ดเฮ็ดเฮือนแต่ละเทื่อเนี่ยค่ะเขาบ่ได้เฮ็ด หลายเทื่อเขาเฮ็ดเทื่อเดียวเฮ็ดก็เฮ็ดให้มันดีเลยจั่งซี้นะก็เลยตัดสินใจกู้มาเฮ็ดแล้วก็ บ่ทันได้คิดว่าสิมาอยู่บ้านเลยเดะค่ะแต่ก็มานั่งคิดว่า
มาสร้างไว้ซื่อ
สิมาสร้างไว้ซื่อๆเพื่อไว้
เพื่อไว้
บัดนี้พอเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็มีเรื่องให้มาอยู่บ้าน
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเจ้าของก็คิดว่าลิ้นน่ะคิดว่าลูกสาวค่ะมีมีลูกสาวเดียวแล้วอยู่กรุงเทพเนี่ยเราก็บ่ค่อยมีพี่มีน้อง ลูกก็สิกลายเป็นเด็กกรุงเทพที่ว่า อยู่แต่กับพ่อกับแม่เขาจะไม่มีญาติพี่น้อง สิบ่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของบ้านเราเขาสิกลายเป็นเด็กกรุงเทพ ลิ้นต้องการให้ลูกลิ้นเป็นคนอีสาน
อืม
อยากให้เขาเป็นคนที่เรียนรู้วัฒนธรรมของอีสานที่ จิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีหยังแบ่งกันกินนะคะแต่อยู่ในกรุงเทพเขาบ่สามารถที่สิเฮ็ดแบบนั้นได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันหลาย สิย่างไปไสก็บ่มีผู้ใดที่สิเอ่ยเอิ้นกันกินข้าวดอกค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้เงิน ส่วนคนอีสานเนี่ย ไปไสมาไสก็ฮ้องเอิ้นใส่กันกินข้าวหรือยัง มานี่เด้อมาเล่นนำกันเด้อมันมีแต่อิหยังที่มันยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขอะค่ะถึงสิเป็น ชนบท แต่ว่าความสุขมันมันหาบ่ได้อะค่ะ ก็เลยตัดสินใจย้ายลูกมาเรียน แล้วก็ให้เสี่ยปุ๊เนี่ย ไปไปมามากรุงเทพ
อืม
แล้วปีนั้นช่วงนั้นมันเศรษฐกิจบ่ดี เครื่องบินมันถูกเสี่ยปุ๊ก็เที่ยวไปเที่ยวมา
นั่งเครื่องครับ
นั่งเครื่องครั้งแรก
เหงื่อสัตว์ออกแล้วนั่งเครื่อง
<laughs> เสี่ย
นั่งเครื่องบินครั้งแรก ย่านตายเบิ่งแตะข่าวเครื่องบินตก ขึ้นไปก็โอ้ยขาสั่นเดิดๆนะครับพี่น้อง โอ้ขาวิดดินเนาะ
ค่ะ
ตะย่านธรรมดา
แล้วบัดนี้เอ่อหลังที่จากที่ว่าปฏิวัตินะคะเนาะ เศรษฐกิจถ้าถ้าสิเว้าตรงๆนะถ้าสิเว้าเรื่องเป็นการเป็นงานและเศรษฐกิจโลกอะค่ะ อ่ามันจะเกี่ยวข้องกับ การเมืองบ่อันเนี้ยยอมรับว่ามีส่วนแต่ก็สำหรับงานของลิ้นนะคะมันบ่มันบ่ได้หลายปานใดแต่ว่ามันก็มีส่วนอยู่ ลูกค้าของลิ้น คือเพิ่นเห็นความจริงใจของลิ้นกับเสี่ยปุ๊เนี่ยค่ะ เพิ่นก็เลยขายของให้อยู่ตลอด แล้วลิ้นก็บ่ได้เอากำไรหลายแต่อาศัยว่า ได้งานตลอดได้งานประจำอะค่ะก็เลยเก็บเล็กผสมน้อยเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็ ไม่ได้ฟุ่มเฟือย เด้อค่ะเด้ออันดับแรกเลยคือบ่ได้ฟุ่มเฟือย แล้วก็บ่ได้ใช้จ่ายอหย่างที่มันหรูหรามากเกินไปแบบอยู่แบบธรรมดากินข้าวส้มตำกินปลาร้าบ้านเฮาเนี่ยค่ะ
อืม
บัดนี้พอมาอยู่บ้านปุ๊บก็เสี่ยปุ๊ก็ไปไปมามา บัดนี้ลิ้นก็กำลังสิดีขึ้น อีกรอบนึงเพราะว่าตอนนั้นเริ่มเริ่มผ่อนสิบล้อ ได้ซื้อสิบล้อคันหนึ่ง ก็คิดว่าถ้าสิบล้อคันนี้เบิดนี่ ฉันก็ว่าสิมีเงินเก็บแล้วบาดเนี่ย
อืม
ปีห้าเก้าป่ะห้าเก้าหรือหกศูนย์
จักจำอะไร การจำ
อ่าประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละลูกน้องโทรมาว่าเกิดอุบัติเหตุ
ฉันเนี่ยโทร
เธอใช่ไหม
ฉันโทร
เออเธอโทรก่อนใช่ไหม
โทร ตอนแรกโทรโทรตามลูกน้องครับค่ำแล้วเนาะสิหกโมงละ ประมาณห้าโมงกว่ากับหกโมงโทร โทรไปน้องก็รับสายว่าออกมาแล้ว
อืมไปส่งงานอืม
ออกมาจาก โรงงานแล้วเออ ถ้าไปซื้อข้าวชวนกินนะ เพิ่งเติบไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง <coughs> มีคนโทรมาบ้านมันเป็น ไม่ใช่ลูกน้องนะครับเป็นโรงพยาบาล คือหน่วยกู้ภัยเนี่ยโทรมาว่า เอ่อเกิดอุบัติเหตุนะครับว่าให้มาที่โรงพยาบาลนี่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  ตายแล้วบานนี่ทุกเนาะ เลยโทรบอกเมียเลยพา โทรบอกอ้ายให้มารับตอนนั้นบ่บ่ได้เอารถไปเนาะนั่งเครื่องไป เอ่อพาไปโรงพยาบาลครับ ไปก็เห็นลูกน้องบ่ว่าบ่เป็นหยัง
อืมลูกน้องว่าบ่เจ็บหลาย
เห็นนอนอยู่นะครับเนาะ แต่ว่า สะพานลอยว่าซั่น นี่เกือบความคิด สะพานลอย รถสิบล้อตำสะพานลอยครับ
อืม
แต่เขาโทรมาบอกบาดมันเป็นตะทุกข์แต่เนาะวะ ของหลวงครับ สะพานลอยข้ามถนนนะครับ เส้นบางบัวทองเส้นใน
ไอ้หน้าน้ำพริกแม่ประนอมอะค่ะไอ้หน้าน้ำพริกแม่ประนอมก็คือว่าสุดท้ายก็คือสรุปเอาไปเอามานี่ว่า
อืม
ถ้าสิเว้าไปนั่นก็คนขับเพิ่นอาจจะประมาทเพราะว่ารถน่ะมันเป็นรถมือสองเขาซื้อมาค่ะ โตดำอะค่ะ มันดีดขึ้น ก็คือว่าคือความเป็นจริงอะมันต้องล็อกสามล็อกรถสิบล้อค่ะ มันต้องล็อกอะไรมั่งอะแล้วสุดท้ายคือล็อกกุญแจนะแล้วที่นี่เราไม่ได้ล็อกกุญแจ
มันเป็นระบบไฟฟ้านะครับเนาะ
มันเป็นระบบไฟฟ้าไฮดรอลิกอะเนาะ
นะครับ
แล้วมันดีดขึ้น มันดีด
ใช้ปุ่มกดนะครับเป็นระบบไฟฟ้า
เพิ่นเพิ่นกับบ่ได้ล็อกเบิดทั้งสามล็อกอะค่ะ
ก็คือมันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเนาะมันมันอาจจะค้างอย่างตรงตรง ตรงก็ย้ำๆให้เตือนของเบิ้งครับ ตอนแรกมันก็โยกมาทีนึงแล้วออกจากโรงงานเนาะเออความเป็นจริงก็คือต้องลงไปปลด
อืม
ต้องไปซ่องเบิ้งครับ เอาขอยังไปเคาะออกมันอาจจะออกน้อยเดียวออกครึ่งนึงนะครับปั๊มมันทำงานตลอดเวลา ปั๊มปั๊มไฮดรอลิกมันทำงานอยู่คือมัน มันดันออกมาสุดหรือว่ามันถอดออกมาสุดประมาณนี้ครับ
อืมนั่นแหละ
เราต้องไปเคาะให้มันออกมา
จะสรุปกับว่า
เออคือตัวคือคนขับก็ ประมาณนิดนึง
มันมันกลายเป็นว่ามันดีดมันดีดใส่อัน
ขี่มามันมันดำยกกันเองครับนะครับตัวดำกระบะรถสิบล้อนะครับไปฟาดครับ สะพานลอย นะครับเนาะกะ
อืม
กระบะหลุดออกเลยครับรถก็แล่น
มันดึงเนาะมันมันมันดึงมันเกี่ยวขึ้น
รถที่ข้ามฟาก ไปตรงหัวครับรถข้ามฟากครับ
อืม
ลูกน้องคนหนึ่งนี่ ทะลุกระจก
กระเด็น
ออกไปอีกฝั่งหนึ่งครับอีกเลนหนึ่ง
ตอนแรกนึกว่าไม่รู้ว่าเป็นอีหยังหลายเด้บัดพอสอบไปสอบมากลับกลายเป็นว่า
เส้น เส้นบน เส้นถนนเส้นบรม
ถนนบรมช่วงประมาณทุ่มนึงอะค่ะ
พุทธมณฑลสายสี่นะครับแถวนั้น
อืมก็คือรถมันหลายนะช่วงนั้น
คือว่ามีรถเขาอาจจะเห็นแล้วแหละว่ารถมันยกขึ้นมาแต่เฮืองแล้วโดนแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีรถออกมาไกลเลยนะครับเนาะมาตำอยู่คันเดียว
ดี ยังดีที่ว่าบ่บ่ได้ รถเจ้าของเนี่ยบ่ได้ไปตำกับรถคันอื่นหรือว่าบ่ได้เป็นอุบัติเหตุที่ไปต่อกันนะคะ
แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่ง สะพานลอยตัวนี้คือรถ รถเขามาตำทีนึงแล้วมันถล่มลงมาทับคนตายทีนึงนะครับสะพานลอยตัวนี้
มันเคยมันเคยอุบัติเหตุแล้ว
อ่ามันถล่มมาทีนึงแล้วเอาเป็นข้าวแล้วนะครับ ทับรถอยู่ข้างล่าง วันนี้เขาเลยเอาเหล็กมาใส่ครับ เป็นก็โชคดี เหล็กบีมนี่ไงครับมันเป็นข้านนะครับมันไปตำเหล็กตุ้ม
อืม
เลยกระบอกเป็นยัง ก็
โชคดีแค่เสียแต่สินทรัพย์ของเจ้าของแล้วก็คนของเจ้าของเจ็บ
แล้วก็ แล้ว แล้วก็รถสิบล้อแล่นไปหมดของเพื่อนเขาเจ้า
คือคือคือตอนที่
เอาข้าวสองเจ็ดครับพี่น้องครับน้ำมาแรง ไปเห็น
คือตอนที่เว่านี่มันอาจจะตลกนะแต่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นน่ะ
อืม
รถสิบล้อคันนี้ที่บอกให้ฟังลิ้นซื้อมาช่วงนั้น เก็บเงินซื้อเพราะว่าเริ่มได้งานหลายเริ่มได้งานหลายก็เก็บเงินสิซื้อแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเจ้าของเอาเงินตรงนั้นไปดาวอะค่ะมันจะบ่มีเงินใช้ แล้วมันมีที่อยู่แปลงหนึ่งคิดว่าสิไปกู้เฒ่าแก่สิเอาที่น่ะไปกู้ ตกลงกันไว้แล้วเด้ บัดพอไปฮอดปุ๊บเฒ่าแก่เพิ่นบ่เบิงเพิ่นบอกว่าที่อยู่ชนบท มันบ่ได้ราคาอยู่แล้วนะ เมื่อนั้นน่ะลิ้นถือเอกสารไปเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเอกสารเบิ่งเลยนะเพิ่นเว้าคำนี้แล้วมันจุกเข้าไปในหัวใจนะคะ เฮาก็เลยกัดฟันเอาเงินที่เฮามีทุกบาทนะคะไปดาวน์รถคันนี้ล่ะ แล้วพอผ่อนเสร็จแล้วมันมาเกิดเรื่องแบบเนี้ยค่ะ มันมาเกิดเรื่องคือรถนี่เหลือแต่หัวเหลือแต่เหลือแต่หัวลากเลยนะ
แต่ว่า
เหลือแต่หัว
คัสซี่คัสซี่ง้อกัน
ทุกสิ่งทุกอย่างคือมัน
ล่างกุ้ง
มันตีลังกาฟึบลงไปอะค่ะแล้วมันก็คือแบบว่ากระบะมันพัง ยับไปเลยนะมันบ่เหลืออีหยังอะ
รถสองล้านเอ้ยรถล้านกว่าครับขายได้สองแสนครับ
ล้านกว่าล้านล้าน ก็เลยตัดสินใจที่สิ
ขายหัวขายคัสซี่
ขายทุกอย่างเพราะว่าถ้าเกิดว่าซ่อมมันคือที่ใช้เวลาโดนมันมันกลายเป็นว่าเราเสียเวลาในการเฮ็ดงานลิ้นก็เลยตัดสินใจว่าลิ้นซื้อมาล้านสองเบ็ดเสร็จผ่อนทั้งหมดล้านห้า ขายได้แค่สองแสนสองแสนหรือสองแสนห้า
สองแสน
สองแสนคือตัดใจเอาซ้ำนั่นค่ะเพราะว่าคือถ้าเฮากลับมาซ่อมเฮาก็เหลียวเห็น
สองแสนสองหมื่นครับหมื่นหนึ่งกับว่ามันเขาไปตัดไปเศษเหล็ก
เออ เฮาก็เฮาก็กลับกลายว่าเฮามองเห็นแล้วเฮาเฮารับบ่ได้อะค่ะแล้วลูกน้องก็เจ็บ ลูกน้องนี่พักฟื้นอยู่สองเดือน
ค่ารักษาเท่าไหร่แปดแสน
ไม่ไม่ใช่ สี่แสน
เงินแปดแสนเบิด
แล้วก็ ขายแล้วก็มาดาวใหม่ แต่แต่ว่าค่ารักษาเนี่ยมันสี่สี่แสนแปดเพราะว่ามีพรบพวกอันเนี้ยค่ะของของประกันนี่แหละค่ะ
ประกัน อืม
ลูกน้องนี่ผ่าข้างหน้าแล้วก็ผ่าข้างหลัง
เกือบบ่ยัง
ตอนนั้นเมียเราท้องนะมันก็เลยคิดว่าตายถ้าเกิดว่าเราเป็นอีหยังขึ้นนี่มันสิเป็นอีหยังความทรงจำที่มันฝังอยู่ในหัวเราตลอดว่าเรา
ไส้ ไส้แตกเนาะม้ามแตก
เบิ่งเขาบ่ดีค่ะ
ไส้แตกม้ามแตกครับคัน บ่ได้ว่านะครับเนาะดีที่อยู่เอ่อโรงพยาบาลเอกชน
แม่นค่ะ
บ่ได้ว่านะเอ่อโรงพยาบาลบ่ดีนะครับเนาะ
โรงพยาบาลเอกชนน่ะค่ะคือเพิ่นก็ผ่าฟ้าวผ่าฟ้าวอิหยังเลยนะแต่ว่า
คันท่าก็ คืนหนึ่งหรือมื้อหนึ่งก็ตายนะครับ
แม่นก็ก็ไคแหน่เดะเนาะที่มันอยู่ในกรุงเทพแล้วมันก็ไคแหน่ที่เราก็เฮ็ดเอกสารไว้อยู่ตลอดอะค่ะพวกรถสิบล้อพวกรถมือสองเขาบ่ได้ให้ประกันชั้นหนึ่งนะคะแต่ก็ยังได้รักษาอยู่
เออ มันต้องรอญาติพี่น้องครับก็ซุก
อืม
เขาไปเลยนะอาการไม่ไหว
อืม
ข้างในมันแตกหมดแล้วนะครับ
แม่นรถก็พังงานก็บ่ได้เฮ็ด ลูกน้องก็เจ็บตัว คือตอนนั้นมันคิดอิหยังบ่ออกอะค่ะเรากำลังสิดีขึ้นอะมันรอบสี่อีกแล้วเหรอ แล้วบัดพอขายได้สองแสนแม่นบ่คะ งานเราก็ต้องไปต่อ ลิ้นก็เลยตัดสินใจที่สิแบบ จกเงินอีกบ่รู้จกทางใดอะมีทงมีทองที่เจ้าของซื้อไว้ก็เอาไปจำนำให้เบิดเลยอะนะแล้วก็เอามาดาวน์รถคันใหม่ดาวน์รถสิบล้อคันใหม่ ดาวน์ก็มาเฮ็ดงานนี่แหละค่ะแล้วลูกน้องคนนั้นก็เจ็บ พอลูกน้องเจ็บก็พักฟื้นอยู่เดือนสองเดือนก็ยังจ้างเลาไว้อยู่ค่ะก็บ่ได้ให้เลาเฮ็ดงานหนักเพราะว่าเราก็ เราก็เห็นใจเลาอยู่จั่งซี้ค่ะเลาเจ็บเพราะงานเราจั่งซี้แหม แต่ตอนนี้ก็ปัจจุบันเลาก็ยังอยู่ แล้วทีนี้พอพอมาอยู่บ้าน ก็เลยมานั่งคิดลิ้นน่ะเป็นคนมักม่วนอันเรื่องนั้นจบไปแล้วนะคะเนาะกับก็บ่อยากไปคิดไปรื้อฟื้นอิหยังมันดอกถือว่ามันเป็นประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งที่เราได้เจอนะคะ
โอ้สิบสองนาที
เออว่าเป็นหยังก็เว้าต่อไปบัดทีนี้ก็เอ่อ พอมาอยู่บ้าน ก็เลย ลิ้นเป็นคนมักม่วนไปเห็นเพิ่นฟ้อนเพิ่นรำเพิ่นหยังซี้ เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิมีงานที่อยู่บ้านเพื่อเหลือเพื่อขาดเกิดว่าอยู่กรุงเทพน่ะมันบ่ได้งานขึ้นมาสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยไปเห็นอันทีมอยู่ชัยภูมิอะค่ะเพิ่นมีรถแห่รถอิหยังก็เลยตัดสินใจสิเฮ็ดกับเสี่ยปุ๊นี่ล่ะลองเฮ็ดเบิ่ง แล้วพอเริ่มเฮ็ดอ้ายจอนนี่เลาก็เข้ามามีส่วนร่วม ก็เลยได้หุ้นกันอิหยังซี้ค่ะ
ตั้งชื่อให้
แล้วก็ตั้งชื่อให้แล้วโปรโมตให้เลาก็เป็นคนที่ที่ดีนะคะแล้วก็มีบุญคุณเรื่องนี้ก็ถ้าสมมุติว่าลำพังลิ้นกับเสี่ยปุ๊นี่ก็คือสิบ่มีผู้ใดรู้จักดอก
อืม
ก็เลยก็เลยมาเฮ็ด เฮ็ดแล้วมันก็เราได้เฮ็ดแล้วอะค่ะก็เลยตัดสินใจเฮ็ดเฮ็ดให้มันคักๆไปเลยนะ
ครับ
ตอนแรกก็เฮ็ดคันน้อยต่อมาก็ได้เฮ็ดเป็นคันใหญ่ แล้วบัดนี้นี่ก็เลยมานั่งคิดว่าที่ที่มีทุกมื้อนี่ค่ะมันบ่ได้มีอิหยังมากมายเลยแค่ว่าลิ้นนี่ วางแผนชีวิตหนึ่ง เฮาต้องมีบ้านเป็นของเราเอง ถ้าเกิดอิหยังขึ้นก็ซ่างค่ะเฮายังมีบ้านแล้วก็ที่ไว้ปลูกข้าวทำกิน แต่ก็ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ค่ะทุกมื้อนี้ก็เป็นก็เป็นหนี้แต่ว่าหนี้เฮาคำนวณเบิ่งแล้วว่าเฮาสิใช้สิใช้หนี้ได้เด้อค่ะเฮาถึงสิเป็นหนี้
อืม
นี่แหละก็ก็ที่เจอมรสุมมาทั้งหมดสี่ครั้งเนี่ยค่ะ มันเป็นบทเรียนที่สอนสอนว่า เผื่อเหลือและเผื่อขาด บ่แม่นว่าเจ้าอยากเฮ็ดหยังสมมุติว่าเสี่ยปุ๊อยากเฮ็ดหยังสิที่มันเกินไปลิ้นก็สินั่งมองได้ไม่ได้นะเธอ มันเกินไปนะฉันบ่มีเงินเดี๋ยวสิหาเงินจังซั่นจังซี่มาบ่ได้เฮาต้องเหลือเงินไว้เพื่อแบบนี้เกิดว่าถ้าฉุกเฉินมานะเฮาเฮ็ดธุรกิจเฮาไปยืมญาติพี่น้องบ่ได้ นี่แหละค่ะมันมันก็ต้องกลายเป็นฟังกันก็มีทะเลาะกันคือกันลิ้นก็ฟังเสี่ยปุ๊แน่เสี่ยปุ๊ก็ฟังลิ้นแน่มันมันต้องดึงกันไว้บางเทื่อเฮาเฮามาจากเด็กจนๆ
เบิ่งเบิ่งเลยนะครับใน เอ็ม วี ครับกลางสั่นละ
<laughs> เดี๋ยวแต่เบิ่งเด้อลิ้นเมื่อวานนี้พากันถ่าย เอ็ม วี ไอ้จอนนี่แต่เบิ่งเด้อเสียงนี่สิบแปดหลอดมากถ้าเวลาได้โมโหเด้อค่ะเด้อ
เสียง เสียงแปลนมากเลยนะ
อืม
สิบแปดดอกครับ
นี่ล่ะก็ก็จากเด็กจนๆคนหนึ่งอะค่ะถึงถึงถึงได้มาเว้าปะ ถึงเรื่องราวอ่ะมันจะดูมันสิเบิ่งเป็นเรื่องง่ายมากเลยค่ะแต่ว่ากว่าสิผ่านมาแต่ละขั้นตอนตัวสิผ่านมาแต่ละขั้นตอนมันมันมีความรู้สึกมากมายหลากหลายอะค่ะบ่ว่าสิเป็นท้อ ท้อก็ท้อเด้ค่ะสิเฮ็ดจั่งใดดีลูกค้าบ่มีน้ำท่วมปฏิวัติลูกค้าตัวนี้เคยได้เคยขายมันก็มีคนเข้าไปเข้าไปแทรก แล้วสิมองว่าเป็นแค่วาสนาหรือโชคชะตาอย่างเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้
แข่ง แข่งราคากัน
มันต้องขึ้นอยู่กับสมองนำค่ะ ต้องคุยกันต้องปรึกษากันซอยเหลือกันลิ้นลิ้นมองว่าลิ้นมีเสี่ยปุ๊เสี่ยปุ๊มีลิ้นซอยกันนะคะมันถึงมีได้มื้อนี้ถึงแม้เจ้าสิโชควาสนาหรือว่าโอกาสเจ้าสิมาส่ำใดแต่ถ้าเจ้าบ่ปรึกษาแล้วก็บ่คิดหน้าคิดหลังโอกาสที่มีมันก็อาจสิเบิดไปก็ได้ นี่ล่ะ
ก็จะประมาณว่า เชื่อฟังเมียนี่บ่ดีที่สุดแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่า
มันต้องเป็นอย่างสั้นอยู่แล้วค่ะ ส่วนมากคนที่เขาเชื่อฟังเมียเขาจะได้ดี มันก็ถูกต้องอยู่แล้ว ถ้าเมียดีนะ นี่ถ้าเมียดีนะ
เทียนบังไฟยักษ์โสธรมาครับ จวด
แล้วแล้วเมื่อก่อนคลิปอันนั้นเด้อค่ะได้อันนี้สิยาวแน่มื้อนี้สิยาวแน่บ่แม่นดอกคลิปเมื่อนั้นที่ลิ้นห้องไห้นั่นมันมันน้ำตามันออกมาเอง เพราะว่า ช่วงที่ลิ้นไปไปกรุงเทพใหม่ๆนั่นลิ้นบ่มีไผผู้บ่าวก็บ่มีเด้ ผู้บ่าวก็บ่มีมีแต่พ่อแต่แม่เลยเงินก็ร่อยหรอทุกบาททุกสตางค์สิโทรหาแม่ก็ต้องต่อคิวตู้โทรศัพท์โทรหานะคะเลิกเลิกงานมานะมันเลยกลายเป็นว่ากว่าที่เฮาสิมือมือนี่มันมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เวลาที่เว้าถ่ายทอดให้ทุกคนฟังอะค่ะมันมันเป็นเรื่องเหมือนง่ายๆค่ะแต่ระยะเวลามาตั้งแต่ปีที่เริ่มเฮ็ดงานของเก่าอะสี่แปดอะค่ะ เงินก็กู้มามันก็ร่อยหรอ แล้วแถมมาเจอแบบนั่นแบบนี้อีกแล้วมันยังมีช่วงหลายๆช่วงเลยค่ะช่วงน้ำท่วมลิ้นกลับมามาเฮ็ดธุรกิจอีกได้อยู่บ้านน่ะแต่ว่าเดี๋ยวลิ้นสิมาเว้าให้ฟังตอนหน้าดีว่ามันมันมีเรื่องราวสำหรับตัวลิ้นอยู่หลายเรื่องมากเลยนะ
รอ ตอนหน้าครับว่าเสี่ยปุ๊กับรจรินพบรักกันที่ไหน เจอกันได้อย่างไร อ่าจะมาบอกเพื่อน สู่ฟังนะครับเนาะ
นี่แหละค่ะคลิปนี้มันมันก็บ่มีอีหยังมากหรอกค่ะก็มันก็แค่เจอมรสุมมาแค่นั้นตามที่คลิปที่แรกอะค่ะแล้วลิ้นกลับเป็นคนที่เก็บเงิน ประหยัด บ่เล่นการพนัน ไม่เล่นไอ้พวกยาเสพติด ประหยัดอดออมมีใส่เอากำไรใส่เงินไม่ทำอะไรเกินตัวค่ะ ก็คิดหน้าคิดหลังหลายๆแล้วมันก็เป็นโอกาสดีที่ลิ้นได้มารู้จักกับ เอ่อมาเป็นเซลล์ของบริษัทที่รับซื้อของเก่าเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ได้รู้จักเสี่ยปุ๊นี่แหละซอยกัน
สาวออฟฟิศพบรักพบรักหนุ่ม นักเรียน
เนี่ยปวส
นี่ก็สอ
เอ้ยเรียนอะไรวะวิบูลย์เหรอ
เรียนที่ท่าพระครับ
เออเรียนนิทาพระ
สาวออฟฟิศพบรักหนุ่มวิศวะครับ
อ๋อลิ้นทำงานออฟฟิศก่อนเด้อันนี้เนี่ยเป็นเด็กท้ายซอยนะที่บอกให้นะ
เทคทินครับ
เด็กทินเด็กทินเดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังตลกอยู่เด้ <laughs> ก็คลิปนี้นะคะเนาะก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละว่าตรงนี้อย่างก็ก็ก็มีแค่ที่เล่ามาแล้วนะคะ
ครับผม
นะถ้าถ้าสิมาเจาะลึกรายละเอียดหลายๆนี่เดี๋ยวลิ้นสิเอามาฝากคลิปหนาๆต่อๆไปนะคะนะรายละเอียดมันจะเยอะกว่านี้อันนี้บอกให้ฟังคร่าวๆก่อน ก็ที่บอกไว้ตรงนี้ไม่ได้รวยนะคะมีพออยู่พอกินมีอาชีพ
มีหนีเบิดแล้วครับ
นี่ก็มีค่ะแต่ว่าทำตัวรวยความสุข
ผมมือก็มี อืม
รวยความสุขลิ้นต้องการแค่นั้นค่ะ
ครับผม
โอเคคลิปนี้ก็ฝากนะคะ ฝากติดตามช่อง
รถเฮครับ
รถแท้ยังล่ะ
รถเฮค่อยเสียก
<laughs> แล้วก็ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์นะคะฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ